5 ประตูสปอร์ตดีเซลเทอร์โบมาฝาก 1 คันนะครับ กับ Mazda CX3 นะครับ คันนี้เครื่อง 1,500 ดีเซลเทอร์โบนานๆจะได้เจอนะครับ และสีสวยมากๆนะครับ มาแล้วครับ คันนี้ประหยัดมากๆนะครับ 20 กิโลลิตรถึง 23 กิโลลิตร โดยประมาณขึ้นอยู่กับจังหวะการเหยียบและการใช้งานนะครับ คันนี้สวยมากๆนะครับ ไม่เคยชนมือเดียวป้ายแดง ดูแลศูนย์จนปัจจุบันสภาพดีมากๆนะครับ ใครหาใช้งานนะครับ ดีเซลเทอร์โบนี่ค่อนข้างจะหายากครับสำหรับ CX3 นะครับ คันนี้สวยมากๆ ใครที่ชอบสีสันแบบนี้นะครับ จัดไปภายในยังสภาพดีอยู่เลยนะครับ มือเดียวป้ายแดงนะครับ ปี 2016 ดูแลสภาพ ดูแลศูนย์จนปัจจุบันนะครับ ไม่เคยชนเลย มาชมเช็คดูรถทดลองขับนะครับ อยู่มินบุรี มีบริการจัดส่งทั่วไทยนะครับ มีบริการจัดไฟแนนซ์ทั่วไทย 329,000 บาท ใครที่หาอยู่นะครับ สภาพนี้คุ้มสุดๆนะครับ ชอบใช่ชมเช็คดูรถทดลองขับนะครับ คันสวยๆมาฝากและสีสวยมากตัวจริงงามมากๆนะครับคันนี้ชมเช็คดูรถได้เลยครับ อยู่มินบุรี มีบริการจัดส่งทั่วไทยครับ มีบริการจัดไฟแนนซ์ทั่วไทย สวยแรงหล่อประหยัดจัดไปครับ เอาไปใช้งานต่อได้เลยนะครับ รถสวยสมบูรณ์สุดๆนะครับ คันนี้ใช้งานแล้วโดยประมาณ 215,000 กิโลเมตร ดูแลสภาพดีมากๆครับ เกียร์เครื่องยนต์ช่วงล่างสมบูรณ์ มาลองขับได้เสียเงินแน่นอนนะครับ จะสดจะผ่อนจัดไปครับ นานๆจะมีนะครับ ใครชอบมาสด้าใครชอบ 5 ประตู และเป็นตัวดีเซลประหยัดมากๆนะครับ 20-23 กิโลลิตรโดยประมาณ คันนี้นะครับ หล่อแรงสปอร์ตจัดไป ค่ายมาสด้า CX3 นะครับ เกียร์ออโต้นะครับ คันนี้รถสมบูรณ์สุดๆนะครับ งามมากๆเลยครับ ฝากไว้ด้วยนะครับ พวงมาลัย multifunction push start center lock แอร์แบ็ก ABS กระจกขึ้นลงไฟฟ้า ซ้ายขวาปรับไฟฟ้า พับไฟฟ้า รถสวย รถหล่อ รถแรง จัดไปกับ CX3 มาแล้วนะครับ ชมได้เลยครับ บริการจัดส่งทั่วไทย จัดไฟแนนซ์ทั่วไทย สีนี้นานๆจะได้เจอด้วยครับ สมบูรณ์มากๆ มีรูปอยู่ด้านท้ายนะครับ ดูต่อจากคลิปแล้วก็จะมีรูปนะครับ ชมกันยาวๆได้เลยครับ ทั้งคลิปและรูปข้อมูลมาให้เรียบร้อย คลิกที่ชื่อคลิปอ่านรายละเอียดนะครับ คลิกที่ชื่อคลิปอ่านรายละเอียด สวยเดิมไม่เคยชน หล่อแรง แรงมาตั้งแต่เกิดเลยนะครับ เป็นดีเซลเทอร์โบ มือเดียวปี 2016 สภาพคุ้มแน่นอนครับ ดูรูปกันต่อได้เลยครับ รูปมีคลิปมีจัดไปครับ